กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อหญิงนั่นฝันดีนะคะเนาะฝันเห็นผีนามาหาอีกแล้ว ผีนามาย่ำมาบอกเลขคุณพ่อหญิงย่านคุณพ่อหญิงลืมตัวเลขค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ คุณพ่อหญิงก็มั่นใจเลขตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อหญิงสวัส้ดีค่ะ
ครับผม มาดโกคือเก่าเนาะครับ
อืม
เอฟ ซี เนาะพระเอกใหญ่ประจำช่องเบาแอมเราทงครับ หรือว่าคุณพ่อหัวหน้าผีก็ได้ <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมอ่ะเป็นยังไงครับพ่อหญิงครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ เรื่องเล่าว
โอ้ยมันก็ฝันฝันว่าผีนามาบอกเลขอีกมาทุบเฮือนทุบซ่านนี่ล่ะ
ผีหน้าตัวไหนอีก
ผีนาตัวเก่านี่ล่ะผีเจ้าของหน้าเจ้าของไห้นะเฮาเนี่ย
อืมผีอยู่ตรงไห้ตรงหน้านี่เนาะ
นี่ล่ะนี่อยู่ในต้นต้นไม้ใหญ่ต้นบกนะ
นี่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  โอ้ต้นบกนั่นบ่ครับ
เออเนี่ยพ่อเลี้ยงเพิ่นสุปีนะ
ปุ่นปุ่นปุ่น โอ
เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเพิ่นสุปีนะ
้ พ่อหญิงเลี้ยงไก่อิหยังไก่อยู่หันบ่
เลี้ยงไก่เลี้ยงเบิ่งข้างเบิ่งหยังหั่น
อันนี้ก็หน้าหน้าตีนบ้านติดติดบ้านเลยเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
หน้าที่บ้านนี่ล่ะ
นี่นี่ครับนี่หน้าพ่อหญิงก็อยู่ทางข้างหมอง
แต่พ่อแต่แม่ก็อาศัยเพิ่นนี่ล่ะ
ทางพี่ละ
อืมโง่กล้วยเป็นน่ะเป็นนี่ก็มีแต่เพิ่นมาตี
อืม
ก็บ่บอกบ่กล่าวก็เพิ่นมาตีตาตาบอดตาหยังมีหลายโตแล้ว
มาตีตาบอดเลยบ่นี่
ลางเทื่อน่ะตาแตกตาหยังนี่น่ะมีแต่เพิ่นนี่แต่ไถนาตะกี้นะโง่กล้วยบ่หยังบ่หยังเพิ่นตีเลย
เก็บขาเก็บแข้งตาไข่ตาปูจังซี่บ่
เออเพิ่นตีจนตายแล้วโอ้ยสมัยโบราณแน่นอนอีหลี
ครับผม
อืมเพิ่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮงในในในต้นในต้นนี้นะต้นบกใหญ่นี่
ต้นบกใหญ่นี่
สั้นเนี่ยสั้นเขาเอาลงที่บ่ให้เพิ่นเอาลงว่าเพิ่นอยู่หั่นตลอด
โอ้ครับครับครับ
อืมเพิ่นอยู่หั่นตลอดเวลาเนี่ย
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เพิ่นเบิ่งแยงนะเวลาบ่ม่วนบ่หยังก็มีแต่เพิ่นน่ะดูแลนะ
อืมบ่สำบายสำหยังนี่เนาะ
พวก เออพวกผีพวกสางข้างไล่มีแต่เพิ่นน่ะดูแลนะ
โอ้ มาเมื่อคืนนี่ที่บ่ครับมาตบฝาเรือนใส่
มาเมื่อคืนนี่
ป๊าดถูกคือคักแท้พ่อหยัง
อืมเพิ่นมาเพิ่นว่าโอ้ อย่าหลงอย่าลืมเด้อลูกหลานเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนี่ย ซื้อให้มันได้งวดนี้
อันที่อันที่เพิ่นมาบอกว่าขายนาซื้อโลดนั่นบ่นี่บ่
นั่นล่ะเพิ่นว่าบอกไว้แต่แต่สุก่อนเพิ่นว่างวดนี้เอาให้ได้เพิ่นว่าลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่า
อื มครับผม
ลูกหลานลำบากลำบนเหลือเพิ่นว่าน่ะ
ครับตัวไหนล่ะครับพ่อหญิงเพิ่นมาบอกตัวไหน
อืม เพิ่นว่าให้เก้าเจ็ดสี่ตัวเก่านั่นล่ะ
เก้าเจ็ดสี่
เออกับสี่ห้า
เลขล่างนั่นสี่ห้า
แม่นเพิ่นว่า
โอ้ เป็นตัวเก่าแม่นบ่ครับนี่
ตัวเก่าแต่ว่า อย่าหลงในลูกหลานเพิ่นว่านะ
โอ้เพิ่นว่าแนวนี้
เพิ่นย้านเฮาหลง
โอ้ครับครับ
เออย่านย่านย่านลูกเต้านี่หลง
ครับ
หลงเลขหลงเบอร์เพิ่น มันถิ่มโคมเก่าเพิ่นว่าย่านถิ่มโคมเก่า
อัน บ้านที่บ้านเลขที่พ่อหยังนี่ก็
<laughs> ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเนาะครับเนาะมาตบฝาบ้านเนาะ
แม่น แม่น
บ่แน่อาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้
มันก็บ่แน่นอน
ผีปอบเคยมาขึ้นเรียกขาเรียกแข้งเรียกหน้าเรียกตานี่
<laughs> บ่ บ่มาพวกนี้พวกนี้มาเพิ่นนั่นบ่มา
โอ้
เปลี่ยนกันมา
เปลี่ยนสลับเวรกันโอ้
<laughs>
ย <laughs> สลับกันเข้าปานเข้าเวรเนาะพ่อหยังเนาะ
สลับเวียนสลับเวียน
เออสลับเวรคือกันเลยเนาะ
แม่นคัน
โอ้
คันต้นนี้เข้า คันต้นนี้บ่เข้าต้นนั้นก็มาเด้บัดนี้เป็น
เออโอ้มันเป็นแนวนี่
เปลี่ยนแปลงกัน
เปลี่ยนแปลงว่ามันเจ้าหน้าที่คือกันเนาะครับ <laughs> เออสัมพันธ์โลงซ้ำอันพนักงานนี่เนาะอืมครับผม
<laughs> เออสัมพันธ์โลงล่ะ <laughs> เออ ซ้ำพวกเขาทั้งมาโรงพยาบาลนะ
เออสลับเวรสลับหยังกันเนาะ
<laughs>
อ้าวครับก็เป็น
เออ
แนวทางครับ แนวทางงวดวันที่สิบ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะกับพ่อหญิงครับท่านผู้ชม
อืม
ผีลูกชายก็เป็นตัวเก่าเนาะพ่อหญิงเนาะ
อืม ต้องก็ต้องก็
อืมผีลูกชายนี่ก็อยากให้รวยครับท่านผู้ชม
บ่แต่ว่าพี่ลูกชายอยากคิวแน่อยู่เด้
ผีลูกชายนี่คิวแน่แม่นบ่
แม่น
ตัวนี้ผีตาแหกนี่ก็มาเทื่อแรกเนาะ
มาเทื่อแรก
จำได้บ่พ่อหญิงผีลูกชายตัวใด
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
อืมแต่ว่าตัวนี้อย่าหลงอย่าลืมแต่ว่าหาลอตเตอรี่ไว้นะจักสิบใบเศร้าใบก็แล้วแต่
เออครับผมครับผมอ้อยอารมณ์ดีครับท่านผู้ชม
<laughs>
คนโสดเนาะพ่อหญิงเฮาครับผมอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อหญิงครับท่านผู้ชมเนาะร่มเย็นว่อยๆเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
อากาศดีเนาะอีสานบ้านนา
โอ้ยอันนั้นว่านเขาว่านั่งก็บ่ออกบ่หยังดอกฝนมันเล็งดูเหลือ
เออฝนตกดีเนาะ
เออว่าจะ
อ่ะ ได้กินคือเก่านั่นล่ะ
เขาน้ำจักสิได้กินหรือบ่ก็บ่ฮู้ <laughs> ฝนมันดีแฮงนะ
อืมฝนมันตก ฝนดีตัวแห่งสิได้กินพ่อหญิง
บ่แม่นมันเขาบ่ออก
โอ้กะวานเข้าบ่ออกว่ามันมีน้ำบ่
เขาบ่ออกนี่แล้วเว้าง่ายๆเขาอันเขาออกแล้วมันง่ายเขาบ่ออกดีแล้วบัดนี้
อืม
สิไปหาปลูกน้ำไผบัดนี้ต่อไป
อ่ะครับผมก็บ่เป็นหยังก็ขอให้ ฝนหยุดกันก็สิโปร่งเนาะพ่อหญิงเนาะ
<laughs>
อ่ะขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะคุณพ่อยิง
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม ผีนามาหาคุณพ่อหญิงอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาย่ำเลขตัวเก่าเลขที่คุณพ่อหญิงฝันเห็น มาย่ำย่านคุณพ่อหญิง ลืมจำบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่แล้วก็สี่ห้าสี่ห้าค่ะท่านผู้ชมมาเคาะประตูเฮือนตึงตึงบ้านเลขที่คุณพ่อหญิงกับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็ผีลูกชายบอกสี่ห้าหกสี่ห้าหกค่ะท่านผู้ชม ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อหญิงเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับเป่าแอมรอทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ